สวัสดีค่ะพบกับช่องณิชาอินฟินิตี้วันนี้เราจะมาทำมะม่วง แช่บ๊วยกันนะคะ อย่างผสมแรกก็คือ
ขมิ้นค่ะ
มะม่วงแก้วขมิ้นค่ะส่วนอีกอันนึงจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ส่วนผสมต่อไปก็คือบ๊วย ก็คืออันนี้ก็คือบ๊วยหวานนะคะ อันนี้บ๊วยเค็ม อันนี้บ๊วยสามรสค่ะ
มะม่วงแล้วก็ปอกแล้วก็หั่นชิ้น
มัน
พอดีแม่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะ
เราก็จะมา
อ่ะนิชานิชาเอาใส่กล่องเลยค่ะ
ใส่กล่องหมดเลย
เทใส่กล่องเลยลูก
เทอย่างนี้เลยอ่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็จะ
โอ้ my god
ไม่เป็นไร
โนได้ไหมอันนี้ละแม่
วางไว้ข้างนอก
เรากินได้ไหม
กินได้ เป็นไงคะ
อร่อย
อร่อยไม่เปรี้ยวมากนะคะ
พอได้
พอได้โอเค
พอใช้
มันก็คือจะมีจะมีมะม่วงที่แบบ รสชาติกำลังดีอ่ะทีนี้หลังจากนี้เราก็
ใส่บ๊วยใช่ปะ
ใส่บ๊วยเลยค่ะ
ใส่บ๊วยอันนี้ก็คือบ๊วยหวานนะคะ
โรยไปทั่วๆเลยค่ะ
บ๊วยหวานหมดไหม
หมดเลยค่ะทุกอย่างหมดซองหมดโรยให้ทั่วๆระวังกิ้งอกตก
หมดแล้ว อันนี้บ๊วยเค็ม ไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้
อู้หมดแล้ว แล้วก็จะทำกระจายตัว
ไม่ต้องจะอ่ะเทบ๊วยต่อไป
แค่นั้น บ๊วยสามรสบ๊วยสามรส โอ้อันนี้ฉีกง่ายมาก
เดี๋ยวน้ำบ๊วยเราจะกินได้
อยากชิมอ่ะ
อาชิมเลยค่ะมีชิมได้บ๊วยนะชิม
อันนี้บ๊วยบ๊วยอะไรนะบ๊วยสามรส
จ้ะ
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ
อันนี้ก็คือโซดาซ่ารสบ๊วยนะคะเราจะใช้ทั้งหมดสามกระป๋อง
ค่ะมาเปิด
โอ้ได้ไหม
อืมอันนี้ก่อนเอานี้ก่อน
ต้องใช้ช้อนช้อนเอามา หนูได้นะ
อยากทำเอง
อยากทำเองอ่ะแม่เอาแกะกระป๋องต่อไปเลย
เห็นไหมบอกแล้วนิชายังเทไม่ได้ยังเล็กอ่ะเทเลยลูก
มือสั่นเลยอ่ะ เทลู อู้ เทฉ่ำเลยนะคะ
ชำเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ขอชิมก่อนนะไหมอยากกินอ่ะ
กิน อืมชื่นใจเทก่อนลูก
อืม
อ่ะแม่เทกระป๋องที่สองอ่าท่วมยังยังไม่ท่วม กดให้ท่วมๆ
มันต้องเทที่บ๊วยวะ
ว่าแหกท้อง แน่แน่เดี๋ยวไม่พอ เราทำกินเองไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ใช่เราทำกินเองเราไม่ได้ทำขายทำขายนี่ห้ามกินเลย
ห้ามกินไม่พอด้วย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวน้ำเนี่ยเดี๋ยวกินได้ลูกน้ำเนี่ยกินได้ โอเคหลังจากนี้จ้า
แม่แม่จ๋าหนูขอช้อนหน่อยนะ
กดให้เต็มเต็ม เป็นไง
เฮ้ย
เป็นไงคะ
ดีมากก็คืออันเนี้ยมันจะเปรี้ยวใช่ปะเพราะว่าใส่ไปกับอันเนี้ย
ซ่า
มันซ่าแล้วมันหวานด้วย
อืมรสชาติบ๊วยมันจะออก
แม่ชิมชิม ชิมเลย แม่ตักเหมือนน้ำซุปเลย
มันอร่อยมากอ่ะปิดฝาค่ะ
เปิดฝาแล้วแล้วหนูก็จะไปแอบกินในตู้เย็น
เดี๋ยวเราไปเก็บในตู้เย็นนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาชิมกัน พรุ่งนี้เรามาชิมกันค่ะไปเก็บตู้เย็น
มะม่วงแช่บ๊วยแล้วก็ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะเราก็จะมาคีบแล้วก็ชิมกันเลยค่ะ
ไหนดูดิ
โอ้โห หอมมาก
มากเลยใช่ไหม หนึ่งชิ้น
ชิ้นใหญ่มากดูดิ นี่อันนี้ชิ้นหนึ่ง
อ่าสองอ่าโอเคกิน
คนละต้นกัน
คนละต้นกัน
แต่ว่าขอชิมอันเหลืองก่อน เพราะว่าไม่ค่อยไว้ใจอ่ะ ทำไงอ่ะ
ให้มือหยิบเลยลูกเราตักเราคีบออกมาละ โอ้กรอบมาก แม่ชิมมั้ย
เย็นมือ อร่อย โอ้ย
แล้วลองชิมอันนี้ อันที่เราชิมแก้วขมิ้นมีอมเปรี้ยวในเนื้อ มีหอมบ๊วย ส่วนอันนี้ต้นชื่ออะไรไม่รู้
เฮ้ยก็มันกรอบกว่าอันนี้ใช่ไหม
กรอบกว่าเหรอคะมาไม่ชิม อืม
แต่ว่าส่วนตัวชอบอันนี้มากกว่า
ใช่ อันนี้ มะด้วยเนื้อมะม่วงไม่เปรี้ยวมากมีความหอมบ๊วย แต่ทั้งคู่คือกรอบมากใช่ไหมคะ
อืม อยากให้ได้ยิน ตัวนึงอ่ะอันนี้จะกรอบกว่า
ใช่ อันนี้อยู่ขึ้นอยู่กับพันธุ์มะม่วง
ใช่
อืม
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องณิชาอินฟินิตี้ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมไปทำกันนะคะ
และอย่าลืมไปทำกันนะคะ อร่อยมาก กรอบกรุบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มะม่วงยิ่งแช่ไว้ สามสี่ วัน น้ำบ๊วยยิ่งเข้าเนื้อ เนื้อมะม่วงกรอบรสชาติเข้าเนื้อมากๆ กลมกล่อมอร่อยมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ลองทำกันดูนะคะ นิชาเคี้ยวเพลินเลยค่ะ ส่วนน้ำก็สามารถนำมาใส่โซดากินได้ด้วยนะคะ ซ่าชื่นใจมากๆเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อร่อยมาก